นาฬิกาเก่าโบราณ แบบไขลานตู้ไม้ แบบมีลูกตุ้ม ของโบราณจากประเทศญี่ปุ่น ยี่ห้อ SEIKO มีรุ่น ประมาณ 125 ปี 90 ปี 55 ปี เป็นยี่ห้อ SEIKO ที่ รุ่นที่หายาก มากๆ กรุณากดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปวิดีโอตอนต่อไป
ครับ วันนี้ให้ดูนาฬิกานี่นะครับ นาฬิกา ตระกูล SEIKO นะครับ SEIKO ที่ เป็นรุ่นที่ มีน้อยก็หายากละรุ่นพิเศษเลยครับ จากซ้ายมาก่อนนี่ ทาง เมืองไทยบางคนก็ว่าเป็นรุ่นน้ำเต้า เป็นนาฬิกา SEIKO นะครับ SEIKO ที่มีตัว S นะครับ เดี๋ยวดูหน้าปัดใกล้ๆมีตัว S และข้างในตัว S นี่คือ SEIKO เริ่มนะครับเนี่ย นี่ครับ SEIKO นี่มีตัว S อันนี้ SEIKO นะครับเนี่ยตัว S นี่ SEIKO ตัวเรือนนี่ครับในนี้ก็ แล้วก็นี่ฮะ นับ กระจกมันจะมีลวดลายเนี่ยคือกระจกเดิมๆอะ เดี๋ยวนี้กระจกหายากด้วยนะครับตัวนี้เป็นนาฬิกาทาง ญี่ปุ่นเรียกว่าธรรมะเมืองไทยบางคนก็เรียกน้ำเต้าเรียกแล้วแต่เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ นานมากแล้วครับมันประมาณ130 ปีหรือ120 กว่าปีขึ้นไปแล้วครับดูเปิดประตูดูข้างในขยาย ออกมานะครับ ลูกตุ้มวันนี้เป็นเรียกว่าลูกตุ้มใบไม้เนี่ยมีใบไม้อยู่ข้างบนเป็นนาฬิกาโบราณของตระกูล SEIKO นี่ ลูกตุ้มแบบนี้ดีสวยมาก ปัจจุบันไม่มีแล้วครับลูกตุ้มแบบนี้ก็หายากด้วยนะครับถ้านาฬิการุ่นนี้ไม่มีลูกตุ้มมาก็หาลูกตุ้มเป็นอะไรไม่มีเลยครับ จะดูใกล้ๆดีกว่าดูใกล้ๆข้างในฮะ เห็นไหมข้างในจะมีเขียนว่าไซโกซ่านี่ฮะ เนี่ยข้างในจะมีเขียนอยู่ ฮะเนี่ยไซโกซ่าเนี่ย คือ SEIKO เนี่ยตัว S เนี่ยโรงงาน SEIKO เนี่ยกระดาษนี่เป็นกระดาษที่เหลืออยู่นะครับไซโกซ่านี่ฮะ กระดาษที่เหลืออยู่ เนี่ยคือ SEIKO ลูกตุ้มเนี่ยมีใบไม้ที่ใบไม้สวยด้วยใบไม้รุ่นนี้ละเอียด ดูใบไม้อีกรุ่นจะอีกแบบหนึ่งนะ โอเคนะครับมาดูเครื่องที่สองเนี่ยนะครับเครื่องกลางนี่ครับนี่ก็คือ SEIKO เหมือนกัน SEIKO แปดเหลี่ยม เนี่ย เดิมๆของมันนะ original ของมันกระจกยังมี ลวดลายเหลืออยู่แล้วแล้วข้างบนนี่คือตัว S คือ SEIKO นะครับ ตัวเรือนก็สวยมากเดี๋ยวเราดูรายละเอียดทีหนึ่ง ฮะลูกตุ้มแบบมีไม้เหมือนกันอันนี้ครับ ข้างในก็เหมือนกันฮะที่มีเขียน SEIKO ไซโกซ่าอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย นี่ครับเนี่ย SEIKO ไซโกซ่ากันเลยเนี่ย นี่มันเขียนไว้อะไรฮะ Manufacturer by SEIKO เนี่ย ตัวเรือนก็สวยมากครับเหมือนเช่นเซ นี่เข้าอยู่ที่อยู่ข้างในแล้วรุ่นหลังๆก็อยู่ที่หน้าปัดเครื่องนี้ เนี่ยเขียนไซโกซ่าเดี๋ยวมาดูเนื้อนี่อีกทีนึง นี่ครับ ตัวเรือนสวยครับสวยสวยมากครับ ดูตัวเรือนใกล้ๆนี่นี่ครับ ตัวเรือนก็สวยมากเนี่ย เครื่องนี้นะครับ ประมาณ90ปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ90ปีนี่ หลัก เขาจะยืนยันได้โดยที่ว่า จากข้างหลังที่จากญี่ปุ่นเขาช่างเคยซ่อมและเขียนวันที่ไว้เมื่อซ่อมเสร็จมาปีพ.ศ. ของญี่ปุ่นแล้วมาเทียบภาษาเทียบกับไทยรู้นะฮะก็ประมาณเนี่ย80กว่า90ปี เนี่ย SEIKO แปดเหลี่ยม หรือ บางคนก็เรียกว่านาฬิกาเสริมดวงนะฮะ ตัวนี้ก็ สภาพสวยแบบนี้นี่ น้อยมากนะครับถ้ามีแบบมันก็มัน80-90 ปีอย่างเงี้ยบางเครื่องสภาพนี้ นี่มันผุๆแล้วฮะแต่เครื่องนี้สภาพมันดีมากเลย เขารักษาได้ดีมาก แล้วปิดประตูไปเลย จะดูอีกเครื่องหนึ่งตอนนี้เรามาดูเครื่องสุดท้ายดีครับนี่ก็คือ SEIKO เหมือนกันครับแต่รุ่นนี้พิเศษนะ รุ่นนี้พิเศษครับ21วันนะ21วันปกติไอ้สองรุ่นที่แล้วมันแค่ประมาณ 7-8 วันนะทั่วไป เมืองไทยเรียกว่า7วันนะทางญี่ปุ่นเรียกว่า8วัน นี่ครับไดโกซ่าครับนี่ก็คือตัว S นะฮะเนี่ยตัว S เหมือนกันตัว S นะครับอันนี้ก็ตัว S นี่ฮะตัว S ตัว S ก็คือเทสมาร์เนี่ยฮะ ตัว S ก็คือหมายถึง SEIKO เลยครับ สมัยโน้นก็ใช้ตัว S อย่างนี้นะครับและรุ่นใหม่เขียน SEIKO ไปเลย ตัวนี้ก็คือ SEIKO เหมือนกันแต่21วัน21วันนี้ก็ มีน้อยครับหายากมากครับส่วนมากเป็น7วัน8วันนี้เยอะ แต่รุ่นหลังๆมา30วัน รุ่นหลังๆ30วันสู้พวกนี้ไม่ได้ครับต้องก็เล่นก็ต้อง ก็ใช้แต่พวกนี้ดีกว่า ตัว ของญี่ปุ่นก็น่าเก็บนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเก็บแต่ญี่ปุ่นครับพวกนาฬิกาเยอรมัน นาฬิกาพวกญี่ปุ่นเนี่ยมันพิเศษมันตัวเรือนเขา original ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ได้การ ไม่มีการทำใหม่อะไรพวกนี้จากเมืองไทยนะครับ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย ครับนี่คือทั้งหมด คือนาฬิกาตระกูล SEIKO นะครับ มีรุ่นซ้ายแรกก็คือประมาณ125 130 ปีนะครับตัวกลางก็คือประมาณ90 ปี ตัวขวาสุดก็ประมาณ60 50 กว่า 60 ปีขึ้นไปครับประมาณนี้นะครับ
YouTube มีปุ่มกดใหม่ ปุ่มขอบคุณ บวกด้วยรูปหัวใจตัว S ตามรูปนี้ อยู่ใต้ขอบคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมกด ร่วมสนับสนุนช่อง เพื่อสาระ ประโยชน์และกำลังใจ ทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ตอนนี้มาขอดเครื่องนี้นะครับ ที่ว่า100 กว่าปีเนี่ยเอามาดูเครื่องมันก่อนเป็นยังไงมั่ง นะฮะ นี่มีน็อตอยู่ครับมีน็อตเล็กๆอยู่ เดี๋ยวถอดน็อตมาก็ตัวนี้เป็นสลัก นะตัวนี้เป็นสลักนะครับไม่ใช่เป็นน็อต ตัวนี้เป็นสลัก ถอดสลักออกมาถอดหน้าปัดออกมา ครับ ถอดสลักนี้ออกมานะครับสลักนี้ แล้วก็มีแหวนครอบ มีแหวนครอบนี้ครับสี่เหลี่ยม เอาหน้าปัดออกมา เอาเครื่องออกมาดู ว่าเป็นไง แล้วก็ปี อาจจะเหมือนกับเครื่องทั่วไปหรือเปล่า ก็ยังสีสวยอยู่นะครับ100 กว่าปีแบบนี้โอ้โห นี่ครับ เครื่องแบบนี้100 กว่าปี มันจะเป็นเครื่องใหญ่ ก็นี้ฮะ SEIKO นะครับ นี่ SEIKO นะ โอเค ยังตีได้อยู่ ครับ แล้วก็ กุญแจแบบ original ของมัน เนี่ย original ของมัน แล้วก็ลูกตุ้มแบบใบไม้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ย ลูกตุ้มแบบใบไม้นี่สวยมากครับ โอเคฮะดูเครื่องแค่นี้กันมาดูเครื่องนี้นะครับ มาดูเครื่องนี้กัน กระจกนี่มันกระจกเปิดนี่ครับ โอเคเลย นี่ใช้สลักฮะ มีน็อตยึดกันอยู่ มีน็อตยึดอยู่ นะ เอาสลักออกมาก่อน นะนี่เข็มออกมานะน็อตตรงนี้ออกมานะครับ มาดูเครื่องครับ โอ้โหยังใหม่เลย เครื่องยังสีสันสวยแล้วครับเนี่ย โอเคเลยเนี่ย ยังสวยอยู่เลยเนี่ย SEIKO โอเคนะเครื่องสวยดี ครับให้ดูเครื่องนะครับโอเค ใช้ได้เลย เครื่องแข็งแรงดีด้วย โอ้เครื่องไม่เคยสึกเลยฮะ ยังแข็งแรงอยู่เลยแน่นอยู่ เครื่องยังแน่นเลยครับ ใช้ได้เลย โอเค ใช้ได้ครับอันนี้เรียบร้อยเครื่องดีครับ ให้ดูเครื่องนะ
นี่คือ
เครื่องนี้ฮะนาฬิกา SEIKO นะฮะ21 วัน รุ่นพิเศษ นี่ตัว X คือ SEIKO นี่ SEIKO ซาฮะดูเครื่องมันนะครับ <coughs> เครื่องมันจะไม่เหมือน ทั่วไปเลยฮะ เพราะว่าใบเข้ามาอยู่ด้านล่าง แล้วเครื่องมันจะอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนพวก7 วันนะครับนี่ข้างๆด้วยมีกระจก นี่ตัวเรือนเขาสวยนะครับจะไซส์ใหญ่60 ปีขึ้นไปแล้วครับเนี่ยมันรุ่นเฉพาะรุ่นนี้นะหายากนะครับ21 วันนะ ไม่ค่อยมีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเทียบดูตัวเครื่องอื่นด้วย
ครับ นี่คือ นาฬิกา ไขลาน แบบมีลูกตุ้มตู้ไม้นะครับ โบราณ อันนี้เป็นกลุ่มของนาฬิกา SEIKO โดยเฉพาะนะครับ เริ่มตั้งแต่ซ้ายมือนี่ก็ประมาณ120กว่าปี130ปี เรือนกลางนะครับก็ประมาณ90ปีได้ เรือนขวาสุดก็ประมาณ50กว่า60ปีได้คือ SEIKO ทั้งหมดเลยครับ ถ้าหากท่านผู้ชม มีนาฬิกาเก่าๆที่มันไม่เดินก็เอามาซ่อมได้นะครับ ซ่อมมันใช้งานได้ แล้วก็โชว์ได้ด้วยครับ นาฬิกาเก่าๆนะครับมีค่านะครับ อย่าทิ้งนะครับ
ขอขอบคุณที่รับชม หากคลิปวิดีโอนี้มีสาระประโยชน์บ้าง กรุณากดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ